ล่าสุดก็มีการประกาศเห็นชอบงบประมาณปี 68 แล้วนะคะ วงเงินอยู่ที่ 3.75 ล้านล้านบาท รองรับการดำเนินการนโยบายต่างๆ โดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งฝั่งนายกเศรษฐาเองเนี่ยก็เชื่อมั่นบอกว่า GDP ปีนี้มีโอกาสขยายตัวที่ 2.5% ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแถลงผลประชุมครม.ซึ่งได้เห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 วงเงินอยู่ที่ 3.75 ล้านบาท ตามที่สำนักงานงบประมาณเสนอนะคะ 3.75 ล้านล้านบาท ส่วนการประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่เรานำเสนอกัน นายกระบุบอกว่าได้พูดคุยกันในวงกว้าง ซึ่งผู้ว่าธปท.เข้าร่วมด้วย แล้วก็ตอบรับด้วยดี มีการให้คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ เชื่อว่าทุกคนมีความหวังดีกับประเทศ ส่วนวิธีการช่วยเหลือประชาชนหรือกอบกู้เศรษฐกิจเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันค่ะ